สนับสนุนโดย ซิม True ไอ ดี ปลดล็อกครบทุกความบันเทิง ใช้ซิม True ดูฟรีบนมือถือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีในการตลาดเงินล้านค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแอมมี่ทวันรัตน์ค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
มีหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้สดๆเลยนะคะ ผ่านทางหน้าจอของ TNN หมายเลข สิบหก นี้ แล้วก็ยังมีในช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะที่ True ไอ ดี Facebook Page TNN Live รวมไปถึง YouTube ของเราด้วยนะคะ ที่ TNN ออนไลน์ค่ะ
วันนี้ในรายการนะคะเต็มอิ่มไปด้วยเรื่องราวในแวดวงยานยนต์นะคะโดยเฉพาะเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะ
ค่ะ อืม
มีทั้งสัญชาติไทยนะอย่าง MuvMi ซึ่งเป็นตุ๊กตุ๊กรถไฟฟ้า มีการทำธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมไปถึงแผนของเขาที่อนาคตนี่ก็ไม่ธรรมดา วันนี้เราเลยมีเรื่องราวการทำธุรกิจของเขา เป้าหมายของเขาในปีนี้จะให้บริการให้ได้ถึงพันคันเลยทีเดียว จากจุดเริ่มต้น ห้า คัน นอกเหนือจากแบรนด์สัญชาติไทยแล้วนะสำหรับรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าแล้ว
อืม ค่ะ
ยังมีเรื่องราวของ Tesla
ใช
ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าไม่พูดถึง
่
Tesla คงเป็นไปไม่ได้แต่ล่าสุดดูข่าวนี่เอ๊ะหลังๆนี่ข่าวคราวของเขาอย่างไร
อืม
แต่เห็นว่ามีการฟ้องจากผู้บริโภค
ค่ะ อืม
บอกเฮ้ยรถของคุณนี่ซื้อมารถใหม่นะ แต่พอเอ๊ะยังไงมันมีรอยแตกรอยปริและแถมที่สำคัญ
อ้าว
นอกจากไม่บอกแล้ว
ค่ะ
พ่นสีทับเอ๊ะมันจงใจหรือเปล่านี่เกิดอะไรขึ้น
อ้าว อืม
ขณะเดียวกันเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเทรนด์ระดับโลกเนอะคุณผู้ชม มี GM ค่ะเขาบอกว่าเขาจะเร่งผลิตรถ EV เนี่ยให้ได้มากเลยทีเดียวในช่วง สามปีนี้
ใช่ค่ะ
ยอดที่บอกว่าให้แตะเป็นล้านคันเลย
อื้อหือ เอาจริงเอาจังเลยนะ
อืม
สำหรับทุกรายต้องรอติดตามใกล้ชิดทีเดียว เพราะว่าอุตสาหกรรม EV นี่เติบโตต่อเนื่องคุณผู้ชม รวมไปถึงข่าวคราวที่มาพร้อมกับ อากาศที่ร้อนจัดในช่วงเวลานี้ด้วยนะในฝั่งของญี่ปุ่นเองตอนนี้เนี่ยก็มีกรมธรรม์เรื่องของ
อืม ค่ะ
heat stroke ออกมาแล้วด้วยเป็นครั้งแรกของประเทศเลยนะ วันนี้ติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นนะติดตามข่าวสารแวดวงยานยนต์กัน พาคุณผู้ชมไปดูค่ะความเคลื่อนไหวแล้วก็พัฒนาการของ MuvMi นะคะที่เป็นรถตุ๊กๆไฟฟ้าสัญชาติไทยนะคะ คือเขาเติบโตต่อเนื่องทีเดียวคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเรื่องของ ride sharing ในประเทศไทยค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่นะคะ แต่ว่ายังคงมียอดผู้ใช้งานที่เติบโต ในขณะเดียวกันก็วางแผนเอาไว้ด้วยนะว่าสำหรับปีนี้เองเนี่ยน่าจะได้เห็นการเติบโตก้าวกระโดดทีเดียวนะคะ เพราะว่าวางแผนที่จะมีการเพิ่มจำนวนของรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าที่ให้บริการให้แตะระดับ หนึ่งพัน คันให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะกลยุทธ์ของ MuvMi กัน ต้องมีการชักนำนะชักเปลี่ยนตัวของพฤติกรรมผู้บริโภคให้มาใช้งานรถยนต์ให้เพิ่มมากขึ้นด้วย การขยายตลาดต่างๆทำอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับบริษัท Urban Mobility Tech จำกัดที่เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทย ผู้ดูแลระบบการให้บริการรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า MuvMi เขามีแนวคิดที่ต้องการจะแก้ปัญหาการเดินทางขนส่งให้เชื่อมต่อกับชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือช่วยให้การเดินทางในเมืองมันง่ายขึ้นในทุกๆวัน เริ่มต้นเปิดตัวไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีรถให้บริการเพียง ห้า คันเท่านั้น แล้วก็เริ่มให้บริการในพื้นที่จำกัด คือเพียงแค่ภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้คุณผู้ชม ข้อมูลของกลางปีนี้นะคะ มีรถให้บริการแล้วมากถึง สองร้อยห้าสิบ คัน เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีก่อนนะคะ ที่มีรถให้บริการเพียง หนึ่งร้อย คันเศษๆเท่านั้น ส่วนพื้นที่ให้บริการแบ่งเป็นประเภทของบริการแบบเฉพาะย่านค่ะ ล่าสุดเนี่ยขยายพื้นที่ให้บริการแล้วถึง สิบ จุดด้วยกันนะคะ ครอบคลุมกรุงเทพชั้นในเกือบทั้งหมด จุดล่าสุดก็คือที่ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
คุณผู้ชมได้ลองใช้บริการของ MuvMi หรือเปล่านะพูดคุยกับเราได้เหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนให้ความสนใจมากขึ้นและยิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนอะและเป็นตุกๆด้วยไปไหนมาไหนสะดวกนะคือตอนแรกเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รายการเราพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ อืม
MuvMi
ค่ะ
นะธุรกิจนี้คือกำลังจะบอกว่าจุดเริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วเกิดจากสตาร์ทอัพพอเขาสามารถเติบโตได้ในการแข่งขันแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะไปทับลายทับเส้นทางหรือว่าเราก็มีรถตุ๊กตุ๊กของไทยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะอืม
เอ๊ะจะอยู่รอดปลอดภัยอย่างไรจนวันนี้เขาพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะว่าเขาสามารถทำธุรกิจให้มันเติบโตได้
ค่ะ
และมันไม่ใช่แค่การให้บริการแต่เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเขาสามารถทำให้ธุรกิจเขาเนี่ยไปอยู่ในธุรกิจอยู่ในบริษัทได้นะ
อืม
MuvMi เองนะจะเป็นบริการเรียกรถโดย Mobile Application ปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดแอปมากกว่าแสนครั้งแล้วนะคะขณะที่การใช้ Active สามถึงสี่ หมื่นคนต่อวันค่ะ
อืม
ตัวเลขน่าสนใจนะคะกลุ่มลูกค้าหลักส่วนใหญ่ยังเป็นคนไทยสัดส่วนร้อยละแปดสิบอีกร้อยละยี่สิบเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะส่วนบริการของ
ค่ะ
MuvMi เองส่วนใหญ่เป็นลักษณะ บี ทู ซี นะนั่นก็คือการให้บริการบุคคลทั่วไปเหมือนเราเราเนี่ยทั่วไป
ค่ะ อืม
แต่เขาที่สำคัญที่เป็นบอกไปว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เขายังมีลักษณะเป็น บี ทู บี ก็คือองค์กรที่จัดให้เป็นสวัสดิการแก่พนักงานนะคะอย่างที่ตึกทิปโก้เองอ่าที่เราอยู่นี่
ค่ะ
TNN สิบหก
เออ
นะก็มีใช้บริการในช่วงเย็นที่ให้บริการฟรีนะจะจะจำกัดช่วงเวลาอันนี้คือหน้าตึกเราเลย
ค่ะ
<laughs> นะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเที่ยงไม่ได้ให้บริการฟรีนะก็จะมีอาจจะไปแถวนี้บ้างไปทานอาหารช่วงพักเที่ยง
ค่ะ อืม
ก็สะดวกเหมือนกันนะแต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่ช่วงที่ผ่านๆมาหลายคนก็พูดถึงเรื่องโควิดกระทบไหมเพราะว่า work from home ไง
ค่ะ
นะคือตัวของ MuvMi เองเนี่ยผู้บริหารบอกว่าช่วงที่มีการจำกัดพื้นที่มีการล็อกดาวน์ช่วงโควิดระบาดคนทำงานที่บ้านก็ทำให้ MuvMi ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่เขายังไงคะเขาบอกเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ นอกจากจะบริการขนส่งคนแล้ว เขาก็เลยใช้เวลาเนี้ยไปทดลองค่ะ การให้บริการขนส่งสิ่งของ
โอ้ค่ะ
หรือที่เรียกว่า Moving อ่าเออเว้ย มาใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นสเกลที่เล็กอยู่ คือขนาดเล็กๆอยู่นะ แต่ว่าอยู่ระหว่างเจรจากับพันธมิตร เพื่อขยายการบริการให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะ และก่อนหน้าโควิดเขามีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะ ผ่านแอปพลิเคชันตุ๊กตุ๊กฮอปนะคะ แล้วก็หยุดไปเพราะโควิดนะคะ เร็วๆนี้ก็คาดว่าจะกลับมาให้บริการอีกครั้ง แต่ว่าเดี๋ยวติดตามกันว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะ ดังนั้นฟังมาถึงจุดนี้แล้วไปฟังมุมมองนะจาก MuvMi กันดีกว่าว่าเหตุใดทำไมถึงยังเติบโตได้ รวมไปถึงกลยุทธ์และเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจในปีนี้ และอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยค่ะ
ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เนื่องจากเราขยายพื้นที่ให้บริการครอบในกรุงเทพ แล้วตอนนี้ส่วนหนึ่งคือการเดินทางในกรุงเทพเนี่ยมันมีตัวเลือกมากมาย เอ่อการที่ถนนรถติดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยซึ่งพอตอนนี้เราอ่ะมียิ่งใส่ fleet เพิ่มเข้าไปให้มากเท่าไหร่คนก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งอะค่ะที่สำคัญเลยคือตอนนี้ค่าครองชีพมันค่อนข้างสูงขึ้นเนื่องจากเงินเฟ้อใช่ไหมคะซึ่งบริการของเราเนี่ยมันค่อนข้างถูกเพราะว่าเริ่มต้นสิบบาทอะค่ะเลยทำให้คนกรุงเทพค่อนข้างสนใจแล้วก็อยากที่จะใช้เราเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น affordable ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือคนค่อนข้าง concern เกี่ยวกับเอ่อ environment ต่างๆ เรื่อง climate change อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็มองหาอะไรที่ช่วยโลกได้อย่างน้อยจากตัวเขาเองด้วยของเราเป็น EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานสะอาดก็ช่วยลดมลภาวะ เขาก็ ค่อนข้างเป็นที่สนใจสำหรับผู้ใช้บริการเหมือนกันค่ะ จุดแข็งของเรามันคงการเป็นเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้ Fleet Management เรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความที่เรามีตัวรถที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็น EV แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เองที่มีทั้ง ไอ โอ ที Internet of Things แล้วก็มีอัลกอริทึมมี Data ที่เอามาคำนวณ Analyze จากทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยช่วยให้ Fleet Management ของเราค่อนข้างแข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วทำให้เราสามารถสเกลธุรกิจได้ค่ะ ขยายธุรกิจปีนี้ก็คือเราต้องมีรถให้ได้ หนึ่งพัน คันในปีนี้ แล้วก็พยายามจะสเกลขยายพื้นที่ที่ให้บริการครอบคลุมกรุงเทพได้มากที่สุดสำหรับต้นปีที่ผ่านมาเราก็ทำได้ประมาณ สิบ พื้นที่และขยาย สิบ พื้นที่ในกรุงเทพชั้นใน แล้วก็มีรถกว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบ คัน แล้วก็จะมาเร็วๆนี้อีก สาม ถึงสี่ร้อย คันค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างทำได้ดี แต่ว่าก็ยังมีเป้าที่ยังมันค่อนข้าง challenge อยู่ในหลาย ๆ อย่าง เร็ว ๆ นี้อาจจะรอติดตามดูจากพื้นที่สีลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ สีลมสาทรคิดว่าน่าจะไปเร็ว ๆ นี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังอยู่ในยังอยู่ใน plan นะคะ ยังยังไม่ได้แบบ launch ออกมาเป็นทางการ ปีนี้ค่ะอาอย่างที่บอกเราจะครอบให้กรุงเทพให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ค่ะ ปีหน้านะคะมองว่าเราอาจจะมองในหัวเมืองหลักๆ เช่นเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็มีบางส่วนที่ติดต่อมาบ้างแล้ว ก็มีคุยคุยกันไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าอนาคตอาจจะมี plan ที่จะไปเหมือนกันนะคะในปี สอง ปีนี้ค่ะ ด้วยการที่ตอนนี้เราพยายามทำงานไม่ใช่แค่ business ที่เป็น บี ทู ซี เนาะเราก็มองหาในเรื่องของ partner ด้วย บี ทู บี การที่เราจะขยายในพื้นที่ใหม่เนี่ยก็ต้องปรึกษาหารือกับ partner ในแง่ของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับ เมืองทำผังเมือง หรือเป็นคุยกันกับหน่วยภาครัฐเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะมาช่วยทำให้กลยุทธ์การทำงานหรือการขยาย service ของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
การขยายงานไม่หยุดหย่อนเลยนะ
อืม
เราจะได้เห็นเหมือนกันนะเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็สำคัญนะคะ
ค่ะ
อย่างใต้ตึกทิปโก้เนี่ยก็จะมีอยู่ป้ายหนึ่งที่คอยประชาสัมพันธ์เรื่องของการใช้งาน
อืม
MuvMi อยู่ด้วยเหมือนกัน
คือเราชอบตรงที่แบบว่าให้บริการฟรีนี่คือการเข้าไปนะมีพันธมิตรนะในองค์กรต่างๆนะและที่สำคัญเนี่ยคือหลายคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
ผ่านเราสองคนนะบอกว่ารถดูสะอาดดีเออแต่สะอาดจริงๆใช่นะคะสะอาดจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชื่นชอบคือคนขับสุภาพ
อ๋อใช้งานจริง ค่ะ
คนขับเราจะไม่เห็นว่าแบบเขาก็จะเงียบๆเพราะว่าเราเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ ค่ะ
ราคามันก็เป็นระยะทางที่เขาจำกัดซึ่งคนก็รับได้แล้วก็ไม่ต้องนั่งเบียดเสียดกันเพราะว่าคือที่นั่งอ่ะนั่งให้เต็มที่คือเนี่ยห้าหกคนประมาณหกคนก็คือหน้าสามหลังสามเพราะเบาะมันพับได้ตรงนั้นเนาะแล้วก็นั่งไปด้วยกันคือไปทางเดียวกันก็เฉลี่ยคือยิ่งไปทางเดียวกันเยอะขนาดไหนก็เฉลี่ยลงไปขนาดนั้น
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ทั้งที่เราไม่ได้รู้จักกันก็มีเหมือนกันแต่ว่าไปไปทางเดียวกันไปด้วยกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์จุดเริ่มต้นของ
ใช่
MuvMi ด้วยอืม
อืมทันสมัยสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่
อ้าวให้คุณผู้ชมขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ในแวดวงของยานยนต์ไฟฟ้า แต่ไปดูข่าวคราวของ Tesla ที่เยอรมนีกันบ้างค่ะ ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีกรณีขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ถูกฟ้องร้องโดยเจ้าของรถยนต์ Tesla คันหนึ่งค่ะ เขาบอกเลยนะว่ามีปัญหานะ ต้องไปฟ้องร้องเพราะว่าตรวจพบรอยแตกร้าวบริเวณตัวรถค่ะ แล้วเขาก็เขียนไปในคำร้องด้วยนะคุณผู้ชมว่าพบความพยายามของ Tesla ในการพยายามจะปกปิดรอยแตกร้าวนี้ด้วยการไปพ่นสีทับด้วยแล้วค่ะ โอ้นี่กลายเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะ ต้องทบทวนกันเลยนะถึงมาตรฐานของการผลิตรถยนต์การประกอบตัวรถของ Tesla เองนะคะ เว็บไซต์ บี แอล ไอ ดี นะคะของเยอรมนีเขารายงานค่ะว่าลูกค้าที่ซื้อรถ Tesla Model สาม พบรอยแตกบนตัวรถตอนกำลังเปลี่ยนยางค่ะ นอกจากนี้ยังพบความพยายามในการปิดรอยนี้ด้วยการทาหรือว่าพ่นสีทับอีกด้วยนะคะ
อืมคือเจ้าของรถยนต์คันนี้ก็เลยร้องเรียนไปยังศาลท้องถิ่นที่มิวนิกค่ะ
ค่ะ
ซึ่งศาลสั่งให้ผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรอิสระมาตรวจสอบรถนะคะ และก็พบค่ะว่ารถคันดังกล่าวมีความเสียหายที่ร้ายแรงมากพอ
อืม
ที่จะทำให้ตัวรถไม่ผ่านการตรวจสอบของ ที ยู วี ซึ่งก็เป็นมาตรฐานความปลอดภัยของประเทศเยอรมนีนะคะ ในรายงานระบุว่าศาลแห่งเดียวกันก็รับคำร้องเรียนนะสองกรณีนะ
อ๋อค่ะ
นะคะ อีกกรณีเป็นคำร้องที่คล้ายกัน เนี่ยภาพเป็นแบบนี้เฮ้ย
อ๋ออุ๊ยแตกร้าวชัดเลยนะ
ชัดมากนะบอกว่า
ค่ะ
Tesla เนี่ยส่งมอบรถใหม่ที่มีรอยแตกและก็รอยต่อผิดรูปมาให้ลูกค้าศาลก็สั่งให้ตรวจสอบเหมือนกัน
ค่ะ
ผลออกมาก็คล้ายกันเช่นเดียวกันนะด้าน Tesla เองพยายามบ่ายเบี่ยงค่ะรายงานเขาบอกแบบนี้นะโดยอ้างว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาความสวยงามค่ะขณะที่ผลตรวจสอบคุณภาพรถยนต์พบว่าไม่ผ่านในหลายประเด็นที่มักจะพบในรถยนต์ที่มันมีอายุ
อ้าว
เอ๊ะมันหมายความว่าอย่างไงนะเรื่องนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถใหม่แบรนด์
ค่ะ
Tesla ในลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะเมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะเจ้าของ TeslaModelS รายหนึ่งก็โพสต์ภาพใน TeslaMotorsClub นะเห็นรอยร้าวบนเสา A ของรถยนต์เขายืนยันนะว่ารถยนต์คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแต่ตัวอลูมิเนียมเองที่แตกและทำให้เห็นรูข้างในและยังมีความพยายามเหมือนเดิมเลยนะ คือพ่นสีรอยแตกนี้นะเบื้องต้นคดีในเยอรมนียังอยู่ในชั้นศาลนะคะหากผู้บริโภคฟ้องชนะอันนี้เทสลาเองอาจจะต้องเรียกคืนรถจำนวนมากเพื่อไปตรวจสภาพอีกครั้งหรืออาจจะเกิดการฟ้องร้องจากผู้บริโภครายอื่นๆต่อไปก็เป็นได้บางครั้งเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดนี้อย่าไปมองข้ามจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
คือการฟ้องร้องจากผู้บริโภคเพราะว่าหลายประเทศเขาให้ความคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ความปลอดภัยมันต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะเรื่องของรถยนต์เนี่ย
ใช่ค่ะ แหม จะเพลี่ยงพล้ำไม่ได้เด็ดขาดนะ
อืม
อุตสาหกรรมรถยนต์ EV ช่วงนี้ เพราะว่าแข่งขันดุเดือดจริงๆนะ Tesla ก็ต้องมาตรวจสอบคุณภาพให้ดีๆเลยนะคะในช่วงเวลานี้
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าผู้บริโภคฟ้องชนะนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วรถรุ่นนี้ของ Tesla
ค่ะ
ต้องเรียกคืนกลับมาทั้งหมดเพื่อตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เออนี่เขาคิดกันอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าศาลจะพิจารณาอย่างไรหรือว่าเอ๊ะมันเกิดโอกาสแบบเรื่องของอากาศได้ไหมเรื่องของความเปราะบางของวัสดุไหมหรือเปล่านะคะสิ่งสำคัญที่บอกแล้วมันไปเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยของคนขับหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามมาดูเชื่อว่าศาลจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแน่นอน
โอ้โฮ เสียหายหนักเลยนะ อืม ใช่ นั่นสิ อืม ค่ะ ซื้อรถใหม่แล้วกลายเป็นแบบนี้ยอมไม่ได้จริงๆนะในมุมของผู้บริโภคนะคุณผู้ชม
เออ จริง อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะว่าพลาดไม่ได้เลยเรื่องของการแข่งขันในอุตสาหกรรม EV ผิดพลาดมากลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยพร้อมสวนกลับตลอดเวลานะ
อืม
ในฝั่งของ GM ค่ะ General Motors ก็ด้วยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐนะเขาบอกเลยตอนนี้พร้อมจะเดินหน้าบุกสมรภูมิยานยนต์ไฟฟ้าเต็มที่เลยนะคะ ตั้งเป้าไว้เลยค่ะอีก สาม ปีข้างหน้าหรือภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง หนึ่ง ล้านคันทีเดียวแล้วค่ะ ไปดูแผนการของเขากันนะคะ จะทำได้จริงได้อย่างไร บริษัท General Motors หรือว่า GM ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐได้เซ็นสัญญาระยะเวลาหลายปี ร่วมกับบริษัท แอล จี Chem และก็บริษัท Livent Corp Supplier รายสำคัญ ในการจัดส่งวัตถุดิบสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV แล้วค่ะ
GM ระบุนะคะว่ามีซัพพลายเออร์หลายรายที่จัดหาวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ค่ะ รวมไปถึงลิเธียม นิกเกิล โคบอลต์ และวัสดุในการทำขั้วไฟฟ้านะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการผลิตรถ EV ในอเมริกาเหนือปีละล้านคัน ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าอีก สาม ปีนั่นเองนะคะการที่รัฐบาลสหรัฐให้การสนับสนุนและต้องการก้าวเป็นผู้นำนะในตลาดรถ EV ที่กำลังเติบโตก็เลยทำให้บริษัทรถยนต์พากันทำข้อตกลงค่ะที่จะจัดหาแหล่งวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่เรื่องนี้สำคัญจริงๆ
ค่ะ
ก็มีเป้าหมายที่จะจัดการอุปทานภายในท้องถิ่นนะคะ GM ระบุด้วยว่า แอล จี Chem นะคะจะจัดหาวัสดุทำขั้วไฟฟ้าประมาณสัก เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน คัน แปดพัน ตันนะคะตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีนี้ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งแน่นอนก็บอกว่าประมาณเท่านี้เนี่ยเพียงพอสำหรับที่จะผลิตรถ EV ประมาณ ห้า ล้านคันด้วย
ค่ะ ซึ่งวัสดุทำขั้วไฟฟ้านี้ก็จะทำมาจากนิกเกิลลิเธียมและก็วัสดุอื่นๆที่คิดเป็นร้อยละสี่สิบของต้นทุนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้ GM ก็จะได้รับลิเธียมไฮดรอกไซด์สำหรับใช้ในการผลิตแบตเตอรี่จากไลเวนเป็นระยะเวลา หก ปีด้วยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงปริมาณที่แน่ชัดเอาไว้ส่วนความเคลื่อนไหวของ GM นี่เกิดขึ้นได้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ละคุณผู้ชมหลังจากที่ ฟอร์ด มอเตอร์ ได้ลงนามร่วมกับบริษัท CATL ของจีนนะคะเพื่อนำเข้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในราคาประหยัด โดยข้อตกลงต่างๆของ Ford เนี่ยครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบของวัสดุที่จำเป็นสำหรับการผลิตรถ EV ปีละ สอง ล้านคันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีเดียวค่ะ
อืมเป็นไงฟังแบบนี้แล้วแข่งขันกันดุเดือดเลยทีเดียว
อ่า
ที่เมื่อสักครู่บอกไปว่า Tesla นี่คือตอนนี้คือพี่มาอันดับหนึ่งนะแต่การที่พี่จะรั้งอันดับหนึ่งได้นี่หนาวหนาวร้อนร้อนๆไม่ง่ายจริงๆเออก็น่าสนใจเดี๋ยวติดตามในแวดวงยานยนต์รถไฟฟ้านี่
ค่ะ ไม่ง่ายนะ <laughs> ค่ะ
แข่งขันกันดุเดือดจริงๆค่ะ
สนุกสนุกทั้งนั้นเลยด้วยนะคะมีมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อต่อเนื่องแน่นอนแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงเวลานี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวนะช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวหลากหลายเลยที่เกี่ยวข้องกับอากาศร้อนๆนะไม่ใช่แค่ในไทยต่างประเทศเขาก็ร้อนด้วยอย่างเช่นญี่ปุ่นค่ะมีอาการฮีทสโตรกเกิดขึ้นจำนวนไม่น้อยเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีกรมธรรม์มาคุ้มครองแล้วเป็นครั้งแรกของประเทศเลยติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
อืมโอ้โห ร้อนร้อนอืม สวัสดีค่ะวันนี้ใน YouTube แบบคึกคักมาก
สวัสดีทุกคนค่ะวันพุธ เอ๊ะ วันนี้ยังทำงานกันอยู่นี่หยุดพรุ่งนี้นี่ทำไมคนเยอะเชียว
ใช่ <laughs> แต่ดีแล้วดีแล้วพูดคุยกันนี่หลายคนก็จะความเห็นเรื่องของรถไฟฟ้านะ
เออ ค่ะ อ่า
รถไฟฟ้าทั้งของตุ๊กตุ๊กเองนะ ก็คือ
มูฟมี
ใช่ก็คือบอกค่าชาร์จไฟกับค่าน้ำมันอันไหนแพงกว่ากัน
อ๋อ มีหลายสี
ต้องค่าน้ำมันสิ
อ่า
ชาร์จไฟเนี่ยมันน่าจะไม่ถึงไม่ถึงค่าน้ำมันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เลยหนีมาใช้รถไฟฟ้ากันหมดเล่ย
ใช เนี่ยเขาบอกว่าสวยสะอาดเอ้ยแต่เรื่องนี้เรื่องจริง
นั่งได้ต้องหกคนแน่อืม
ใช่แล้วขับแล้วมันแบบมันไม่เหม็นควันอ่ะ มันนั่งแล้วอ่ะคือหมายถึงเรานั่งแล้วไม่เหม็นควันแล้วก็ไม่เสียงดัง
<laughs> เออเออเออ ใช่ค่ะ อืม
ท่อเธอไม่แบบแปดเงี้ยไม่มี
ไม่ตกใจ
<laughs> คนขับรถสุภาพที่บอกนะ
ค่ะโอ้แล้วก็ง่ายด้วยนะ
แล้วก็
เรียกผ่านแอปเนี่ยสะดวก
ส่วนส่วนเรื่องของ Tesla เอง Tesla เองเขาก็บอกว่าโอ้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยเพิ่งมันไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งแรกมันหลายต่อหลายครั้งแล้วเนาะอืม
ใช่อืมอันนี้ก็
ซื้อรถใหม่มาได้รถเก่าทันทีอย่างงี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยแต่เมื่อสักครู่เห็นภาพแตกนะแล้วก็แบบโอ้โหถ้าเป็นรถเราอะแค่ปกติเป็นรอยข่วน
ค่ะ มันไม่ใช่รอยขูดเล็กๆนะเออโอ้โหนี่ปรีแบบ
เออมันนี่มันที่เขาแตกแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแตกแบบตอนแรกมันอาจจะแตกนิดเดียวแล้วมันแบบมันขยายวงกว้างหรือเปล่าเนี่ย
เออก็ไม่แน่ใจ
อันนี้มันมัน
โอ้
ไม่ได้เลยอะ
อ๋อนี่อยู่ตรงที่ปัดแถวๆที่ปัดน้ำฝ่นโอ้โหชัดแจ๋วมากอะ
ใช เฮ้ยแต่อันนี้มันมัน
ปล่อยผ่านมาได้ไงเนาะคิวซี
ไม่ได้เออไม่แต่เพนกำลังงงอยู่ที่บอกว่าโป๊สีทับหรือพ่นสีทับแล้วมัน
เออ เออ
ได้เหรอถ้ามันแตกขนาดเนี้ย พี่ไม่ได้ไปแหกเขาเพิ่ม
เขาคิดว่าเราจะไม่เห็นได้ยังไง
พี่ไม่ได้ไปแหกเขาเพิ่มใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันไม่น่าไม่น่าจะเล็ดลอดสายตาเพราะว่าถ้ามันแต้กใหญ่ขนาดนี้มันเรื่องใหญ่นะ
ไม่รู้เบื้องหลัง โอ ตั้งแต่วันรับรถน่าจะเห็นแล้วอะเออแบบไม่รู้ยังไงลองคุยกันดูนะแต่มันไม่ใช่กรณีแรกมันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งก็นั่นแหละต้องทบทวนมาตรฐานแล้วนะคะ
เออ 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 อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของอากาศร้อนที่ตอนนี้แบบ ทั่วโลกบางประเทศเขาไม่ได้เคยร้อนขนาดนี้
อืม
เกิดประการขึ้นมา
สภาพอากาศที่ร้อนจัดในญี่ปุ่นตอนนี้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนรวมไปถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคเพิ่มเติมด้วยนะคะอย่างโรคลมแดดหรือว่า heat stroke นี่แหละค่ะล่าสุดนี้ก็เลยมีบริษัทประกันภัยในญี่ปุ่นถึงสองแห่งเลยนะคะที่ออกไอเดียค่ะในการออกกรมธรรม์มาคุ้มครองผู้ที่ป่วยด้วยโรค
อืม
heat stroke แล้วนับได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเลยนะคะไปติดตามพร้อมกันค่ะในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยก็นับได้ว่าอาจจะกลายมาเป็นโอกาสสำหรับอีกประเภทหนึ่งของธุรกิจก็ได้นะคะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะรายงานบอกว่าบริษัทประกันสองแห่งของญี่ปุ่นได้แก่ซมโปและก็ซูมิโตโมะไลฟ์ได้ออกประกันสุขภาพสำหรับโรคลมแดดนะคะหรือว่า heat stroke ถ้าหากว่าผู้ทำประกันเกิดเป็นโรคนี้ขึ้นมาก็จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลยค่ะ
คือเรื่องของเรื่องอากาศในกรุงโตเกียวเขาทำสถิติร้อนถึง
อืม
สามสิบห้า องศาเป็นเวลาติดต่อกัน หก วัน คลื่นความร้อนทำให้ประชาชนเข้ารับการรักษาพยาบาลจากโรคลมแดดมากถึง
อ่า
หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในช่วงอาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับเบี้ยประกันของซูมิโมโต้ไลฟ์นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เยนต่อวัน ถ้าหากทำประกันในช่วงก่อน เก้าโมงเช้าของวัน คือจะมีผลประกันทันทีนะ
อ๋อค่ะ
สิบโมงเช้าเลยจ้ะ
ว่องไวค่ะ
อ่านอกจากนี้ประกันตัวนี้ค่ะโฆษกของซูมิโมโต้ไลฟ์เนี่ยระบุด้วยว่าเป็นรายแรกในญี่ปุ่นที่มีการทำประกันประเภทนี้นะในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมหนังสือพิมพ์โยมิอุรินะรายงานว่าประกันภัยโรคลมแดดของซูมิโมโต้ไลฟ์ขายได้มากถึง หกพันเก้าร้อย กรมธรรม์เลยนะคะขณะที่ซมโปนะคะเนาะเพิ่งจะออกประกันประเภทนี้ออกมาก็เริ่มต้นในเด็กแต่เนื่องด้วยอะไรคะสภาวะอากาศร้อนในญี่ปุ่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะส่งผลทำให้เสี่ยงที่จะเกิดโรคลมแดดสูงขึ้นก็เลยงั้นออกขายประกันสำหรับทุกช่วงอายุละกัน
ค่ะ
นะโดยตัวแทนของสมโปก็กล่าวว่ายอดขายของประกันถือว่าขายดีกว่าที่คาดในตอนแรกคือถ้าสมมุติ สามสิบห้า องศาในบ้านเราก็ ก็ร้อนก็รับได้แต่มันร้อนมากแต่สำหรับคนญี่ปุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยนี่คือปกติอากาศเขาจะแบบเย็นๆแต่มัน่ก็มีฤดูร้อนแหละแต่ว่าอันนี้มันร้อนต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยอย่างที่แอมมี่บอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยเรื่องของสภาพอากาศบางครั้งเนี่ย
ค่ะ อืม ใช
เราไม่สามารถจะไปควบคุมได้แต่เราป้องกันได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยเห็นโอกาสทางธุรกิจเป็นการตลาดนะคุณผู้ชม
อืม
เลยเกิดประกันเรื่องของโรคลมแดดขึ้นมา
นั่นสิคะ
เออเห็นไหมมันก็สามารถที่มีไอเดียเนาะพลิกดูซิว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงผู้บริโภคทำอะไรมีคนซื้อไปเยอะเลย
เออ นั่นสิโอ้ครั้งแรกของประเทศเกิดขึ้นแล้วนะคะในช่วงเวลานี้ที่อากาศร้อนจัดมากจริงๆนะอ่ะอีกหนึ่งโอกาสที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้นะคุณผู้ชมก็คือโอกาสในการที่จะสร้างไอเดียทางการตลาดแปลกๆใหม่ๆที่น่าสนใจนะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของ
เออ อืม ค่ะ
Magnum ในประเทศอังกฤษนะคะที่ล่าสุดนี้มีการออกโปสเตอร์ออกมาคุณผู้ชมคือเขาเชิญชวนค่ะให้มาทานไอศครีมของเขานี่แหละในท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ในรูปแบบที่น่าสนใจทีเดียวคือบอกว่าให้รีบๆมาทานกันก่อนที่ไอศครีมจะละลายนะคะ
โอ้
นี่หน้าตาออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมโอ้ไอศครีมหลอมละลายทีเดียวนะคะตอบรับกับช่วงที่สภาวะอากาศร้อนในเวลานี้ได้อย่างดีทีเดียวละค่ะคืออุณหภูมิตอนนี้คุณผู้ชมที่ลอนดอนเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นบางวันสูงแต่ระดับ สี่สิบ องศาเซลเซียสทีเดียวนะคะคือสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยละค่ะก็เลยทำให้
โอ้โห อืม
Magnum นะคะที่เป็นแบรนด์ไอศครีมของหวานต่างๆเนี่ยเขาสร้างชุดโปสเตอร์กลางแจ้งออกมาที่แสดงให้เห็นว่าไอศครีม Magnum เกิดปฏิกิริยาอย่างไรในความร้อนระดับนี้นะคะ ทางฝ่ายของเอเจนซี่อย่าง LolaMullenLoweMadrid เนี่ยเขาเป็นผู้ออกแบบแคมเปญโปสเตอร์นี้ที่กระตุ้นให้ประชาชนลุกขึ้นมาเพลิดเพลิน enjoy ขนมหวานเย็นสดชื่นก่อนที่จะละลายค่ะ
แคมเปญนี้ค่ะประกอบด้วยการออกแบบโปสเตอร์มา ห้า แบบ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะ
ค่ะ
แบบ สอง แบบที่เรานำมาให้ดูกัน ทุกแบบเนี่ยแสดงความสร้างสรรค์ที่สนุกสนาน สง่างามจนแสดงให้เห็นว่า Magnum สวยงามและน่ารับประทานเพียงใด แม้จะละลายแล้วเออเห็นไหมนี่คือเขาหมายถึง
ค่ะ
Magnum เขาละลายแล้วออกมาเป็นงานศิลปะนะเป็นมองแบบนั้นไปเลยนะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง Magnum เองหวังว่าจะสามารถมอบความสุขนะให้กับผู้คนได้ในวันที่อากาศมันร้อนสุดๆ
ค่ะ
ของปีนะอันนี้ก็เป็นที่บอกว่าเป็นสีสันนะสีสันการตลาดที่รู้สึกว่าเอองั้นมากระตุ้นกันหน่อยเอาเรื่องของความร้อนแต่มันไม่ใช่เรื่องการล้อเล่นนะเออนะคะแต่ว่าออกมาในแนวของศิลปะอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว
อืม ค่ะ อืม อืมเอาความเย็นของไอศกรีมเข้าสู้แบบนี้เลยนะคะน่าจะทำให้หลายคนอยากทานกันนะ
แต่มัน แต่ว่าถ้ามันเจอแดด สี่สิบ องศามันละลายแบบนี้แน่นอนจริงๆแต่มันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้เพราะอันนี้มันเป็นภาพโปสเตอร์
เออ <chuckles> ค่ะ
ที่เขาแบบว่าอ่ะควบคู่ไปก็ออกมาเป็นแคมเปญให้มันดูไม่เลอะเทอะเกอะกรังอ่ะแต่มันมองเป็นศิลปะที่สวยงามสวยจริงดูดิ
ค่ะ อ่าใช่ abstract นิดนึงนะอันนี้น่าสนใจทีเดียวจากฝั่งของ
เอ อ
Magnum ในสหราชอาณาจักรนะคะและนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในการตลาดเงินล้านประจำวันนี้ค่ะกลับมาพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม สิบเอ็ดนาฬิกานะคะวันนี้แอมมี่คุณเพมพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ซิม True ไอ ดี ปลดล็อกครบทุกความบันเทิง ใช้ซิม True ดูฟรีบนมือถือ